พบกับ Squid Game ใน Roblox ไปอุ๊ย เรียบร้อยครับ เล่นต่ออยู่แล้วเพื่อนเราจะอยู่ด้วยกันนะเพื่อน ผมขอโทษจริงๆ โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาพบกับช่อง NonพิชิตX2นะครับผมวันนี้เราก็มาพบกับ Squid Game ใน Roblox โอ้โหน่าตื่นเต้นมากเลยครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาอยู่กับหมายเลข344ครับผมหมายเลข344นะเบอร์อุ้ยมีหมายเลข001หรือว่าแกจะเป็น อย่านะอย่าเด้อย่าเด้นะครับผมมาเหลือเวลาอีก30กว่าวิจะเริ่มเล่นเกมเกมแรกไม่รู้ว่าเกมอะไรนะครับผมมาผมก็ได้ลองเล่นไปคร่าวๆนะลองเล่นไปตาเดียวรู้ไหมท่านผู้ชมระดับผมเป็นยังไงตายดิโอ้โห ว่าไป4 3 2 1นิ่งว้ายเกมนี้ฉันเคยเล่นมาก่อนเฮ้ยไม่ใช่บ้าเล่นกี่รอบไปเนี่ยเราก็ต้องเป็นผู้เล่นอยู่แล้วดิท่านผู้ชมจริงปะเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วมันเริ่มเล่นแล้วอุ้ยสั่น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 ซีมาสั่นซีซีมาสั่นซีอุ้ยเอ้าทำไมมันเป็นเหมือนซีซั่นแรกเลยนะฉันเลือกมาเป็นซีซั่น2เป็นแบบนี้นะอุ้ยเกมแรก A I O U เกมที่2อะไรอะดึงเชือกเหรอเกมที่3ม้าหมุนเกมที่4เป่ายิงฉุบ2มือ ฟุ่มฟุ่มเฮ้ยไม่ใช่ท่านผู้ชมพูดเล่นเกมนี้ขอโทษนะท่านผู้ชมที่ต้องเปิดเสียงดังนะครับผมว่าเกมนี้มันต้องเสียงดังจริงๆมาขอถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะแชะ เฮ้ยใครโดดลงไปมาเมื่อกี้ไปครับเริ่มต้นสู่เกมแรก เกม A E I O U A E I O U อย่าเกินเส้นนะ โกซีคีเวสุนิดาปล่อย นิ่งว้ายเกมนี้ฉันเคยเล่นมาก่อนเหยียดแมม โกซีคีเมสุนิดาปล่อย อุ๊ยโอ้ยพี่เพิ่งเปิดมาพี่ก็ยิงแล้วเหรอ โกวาโกซีคียสุนอุ๊ยเกือบตาย เกือบตายเกือบตายครับ โกซีคียสุนิดา ปล่อยเลยเรากระเด้งมือออกมาอย่างงี้ กระเด้งมือเลยโกโกวา โกซีคิเมสุนิดา เราไม่โลภเรารอไอ้นั่นโดนยิงตาย โกโกวาโกรอดแล้วครับผมโอ้ยเป็นไงอะ หมายเลข344อะจะโชว์ตำนานให้ท่านผู้ชมดูเองโกซีคิยสุนิดามาเถอะ10ในคลิกอีกครั้งจัดไปเดไปแล้วครับเกมแรกจบไปแล้วมีคนตายไป1 2 3 4 5 6 7 7คนเอาแล้วโอ้ย ตื่นเต้นเลยว่ะเหงื่อออกเลยท่านผู้ชมดูดิ จบเกมนี้เรารวยแน่นอนผมกล้าการันตีว่าผมอะต้องได้ที่หนึ่ง โหวตเล่นต่อหรือเลิกเล่นก็เล่นต่อดิครับก็คนมันหิวตังค์ครับ ก็เล่นต่ออยู่แล้วเฮ้ยมันจะมีคนไม่เล่นว่ะเฮ้ยก็ต้องเล่นดีเราก็ต้องเล่นกันอยู่แล้วชิบราเป็นตัว O001 แกเป็นเจ้าของเกมใช่หรือไม่ให้ถ่ายรูปอีกเหรออ๋อไม่ใช่ขึ้นไปได้แล้วครับไปสู่เกมที่2เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่จะยิงเหรอใจเย็นเกมที่2 let's go วิ อย่าบอกนะว่าเกมนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย เกมนี้มันคุ้นๆนะเนี่ยก้าวไปกล่องเพื่อเลือกทีมของคุณ เฮ้ยเราต้องไปตรงนี้ ทันปะเนี่ย ทัน ชิคเกิดไม่ทัน ไอ้ห่าเอ้ย เอาแล้วคนที่ไม่เลือกอะ เดี๋ยวผมเลือกเกม2เองพี่ชาย เดี๋ยวผมจัดการให้ มันต้องผมเกมเนี้ยผมมาแม่นรู้เปล่าว่าผมเป็นใครผมอะระดับแชมป์ประเทศหมายถึงอะไรหมายถึงเล่นเกมอะเล่นเกมอื่นที่ไม่ใช่เกมเนี้ยอะไรวะเนี้ย ไปครับ ไปเพื่อนผมเชื่อมั่นในตัวคุณเพื่อน เพื่อนอย่าทำให้ผมผิดหวัง อย่าทำให้ผมผิดหวังนะบรูปาดีๆใจเย็นๆสวยเก่งมาก ตาผมแล้วโอ้ยตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากครับ4คนกำลังต้องยืนดูผม อุ๊ย โหเชี่ย เรียบร้อยครับผม easy 3 นาทีเพื่อนไม่ต้องรีบ ตื่นเต้นมากใจเต้นตึกๆเลยว่ะเฮ้ยเย็ด เย็ด ไหนดูดิตึงปะเนี่ยโหดปะเนี่ยผมว่าหน้านี้น่าจะเล่นยากมากนะครับผม ผมว่าในความคิดผมนะอาจจะต้องใช้เมาส์คลิก เพื่อนไม่ต้องรีบเพื่อนไม่ต้องดูเวลานะเพื่อน โอ้ยตื่นเต้นว่ะโอ้ยตื่นเต้นจริงนะผู้ชมถึงแม้ผมไม่ได้ลงเล่นน่ะ เชี่ยตื่นเต้นจัด แล้วถ้าคนที่อยู่ในเกมในหนังน่ะเขาจะตื่นเต้นขนาดไหนอ่ะ ใจเต้นตึกๆเลยเว้ย ใจเย็นเพื่อนไม่ต้องรีบ โอเคปะไม่ต้องรีบนะเพื่อนดูเพื่อนได้ ผมไม่กดดันเพื่อนหรอก เชี่ย ผ่านปะ ไม่ผ่าน สวยผ่านปะเนี่ย วิผ่านสวย ตึงตื้อดึงตึงดึงตื้อดึงตึงตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึงตึงตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึงตื้อตึง เอาแล้วโอ้ยตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นมากท่านผู้ชมเฮ้ยเอาแล้วผ่านไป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 อีกไปอีกไปอีกเรียบ สวยมากเพื่อนสวยมาก bro สวยมากครับ bro I love you I love you เธอทำให้ฉันก้าวข้ามมันมาได้ พวกนายสุดยอดมาก ดูเวลาตรงไหน ดูเวลาหน่อย วินี่ไง1นาที17สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับ1 0ตื้อหมดเวลาแล้ว หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ อุ้ยมีปลากัวรอด้วยเหรอเนี่ย ปลากัวหน่อยละกัน เพิ่งเห็นนะท่านผู้ชม ผมรอมาตั้งนาน ปลากัวโชว์ ปลากัวโชว์ เราเล่นอะไรก็โหดไปหมด โหดไปหมดอะโหดไปหมดอะบอกแล้วท่านผู้ชม เล่นอะไรก็โหดไปหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายเลย ตายเลยฮะเอ้ย จบยังอ่ะ อุ้ยจบแล้ว โอ้โห ตอนแรก7คน ตายเพิ่มมา2คนนะครับผม โอ้โห เงินรางวัลเพิ่ม เท่าไหร่ 250 จาก167 หรือว่า140นะ เพิ่มมา250โอ้ my god เล่นต่ออยู่แล้ว เกมนี้เป็นเกมอะไรอะ เกมม้าหมุน ใช่ปะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นเกมม้าหมุนปะหรือเปล่า จะใช่หรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่านะ อุ๊ย อ๋อ ไม่ใช่ ให้สู้ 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 หลบหลีก หลบหลีก หลบหลีกแบบดิจิตอล หลบหลีก หลบหลีก หลบหลีกแบบดิจิตอล หลบหลีก หลบหลีกแบบดิจิตอล ใจเย็นพี่ชาย ใจเย็นก่อนนะครับผม อย่าทำหนู อย่าทำหนู อุ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น อย่า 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 come on baby come on baby no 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 come on baby โอ้ โอ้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 ขอไปเลยเด้อ ขอไปเลยเด้อ ขอไปอยู่เลยเด้อ เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะหมดเวลานานจัง เฮ้ยเชี่ยเดี๋ยวกูตายเนี่ย เร็วครับปู่ เดี๋ยวกูตายนะปู่ เร็ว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 โอ้ย หายใจแทบไม่ทัน โอ้โห คนตายไป3คน ในเกมเดียวไม่ใช่สุดยอด Very good job very good job โอ้ยเราเห็นคนตายไปต่อหน้าต่อตาเต็มเลย แต่เราก็ยังเล่นต่อ เพราะว่าใจเราอ่ะมันอยากเล่นต่ออยู่แล้วไงล่ะ แต่ใจเต้นตึกๆเลยนะท่านผู้ชม คนตายทั้งหมด 1 2 3 4 5 โอ้ย 6 7 8 9 10 10 คน ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปสู่เกมที่3น่าจะเป็นเกมม้าหมุนนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันอยู่ในกำแพงอะ ใช่หรือเปล่านะ ไปครับ อุ้ย ถูกด้วย เพื่อน เราจะอยู่ด้วยกันนะเพื่อน งงก็จื้อกาดีกาฮองก็จื้อ สองคน เฮ้ย สวย สวยปิดไว้ เหลือ2คน สวยอย่าเปิดนะเพื่อน เราอยู่ในห้องนี้กันแค่2คน โอเคปะ 4 3 2 1 0 bye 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 โบ โอ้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 โหตายกันเต็มเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมันมี2คนที่ไม่ตาย เพื่อนเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะเพื่อน โอเคไหมเอ้าทำไมมาตัดโอ้โหคนตายเต็มเลย เอ้าไปจิกกองกิจิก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 องก็คือ 3 คน เฮ้ย เร็วเข้าสวยปิดโอ้ยเกือบตายเกือบตายฮัลโหลปิดดิเฮียเปิดทำไมอ่ะฮัลโหลวิขอโทษครับท่านผู้ชมหลุดพูดตื่นเต้นไปหน่อย มีคนตายไหมไม่มีคนตายครับรอบสุดท้ายเพื่อน รอบสุดท้ายแล้วเพื่อนเราต้องรอด เราต้องรอดเราต้องรอด เราต้องรอด2 คน ปิดสวย โอ้สวยเพื่อนสวัสดีเบ๋อ สวัสดีครับเบ๋อ เรารอดกันอยู่2 คนนะ และในที่สุดเราก็เล่นครบ3 รอบครับ โอ้ท่านผู้ชมผมตื่นเต้นมากผมจะบอกให้อ่ะ ที่ผมจะบอกท่านผู้ชมอ่ะผมตื่นเต้นมากอุ้ยโอ้โหคนตายไปกี่คนอ่ะ1 2 2 คนครับ โอเคเราต้องเล่นกัน6 เกมใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจเราต้องเล่นกัน6 เกม โอ้โหท่านผู้ชมผมไม่อยากลองคิดเลยคนที่อยู่ในหนังอ่ะ มันจะตื่นเต้นขนาดไหนอ่ะอุ้ย6 6-8ไม่เล่นต่อเล่นต่อสวย มีคนเล่นต่อครับท่านผู้ชม ผมว่าจะเล่นเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วผม สุดแล้วได้ตังค์มาเยอะแล้วท่านผู้ชม300ถ้าในชีวิตจริงมันซื้ออะไรได้อุ้ย192ไม่ถึง300ด้วยซ้ำอ่ะ โอ้โห ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยเสี่ยงชีวิตถ้าเป็นแทบตายได้192 บาท ผมว่าทำงานข้างนอกดีกว่านะ อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ไม่เคยเล่นนะ อ๋อเป่ายิงชุบ โอ้ท่านผู้ชมเอาดีๆพี่โอ้ตื่นเต้นแน่ผมบอกเลยท่านผู้ชมใจเต้นตึกๆแน่อันนี้เล่นยากจริงเราขอให้ผมเจอแต่คนกากๆมา ไหวพริบใครจะไวกว่ากัน อุ้ย ค้อนกับกรรไกร เฮ้ยเอาค้อนออก เชียเอาว่ะ กระดาษกับค้อน อุ้ยเรียบร้อยครับผมลาก่อนเพื่อนผมขอโทษทีว่าเพื่อนแต่ผมต้องทำอย่างนี้ว่าเพื่อน เพื่อนจะตายไหม แดง ดวงแข็งว่ะเพื่อน เพื่อนเขาดวงแข็งว่ะ กรรไกรกับค้อน เลือกค้อน โอเค รู้เรื่อง กระดาษกับกรรไกร กรรไกรสวยเอาว่ะ คู่นี้ตื่นเต้นจริงๆค้อนกับกระดาษ อุ๊ย ลาก่อนเลยโบ ซีวเกน เราห้ามประมาทเขาเด็ดขาด เฮ้ย ดวงเขาดีจัดเลยว่ะ เชี่ยวเรื่องว่ะ ค้อนกับกรรไกร ตึ๊บ อุ้ย เอาค้อน เอาค้อน อุ้ย โอ้ย เอาเรื่องว่ะเพื่อน นายนี่มันก็เอาเรื่องเหมือนกันนี่หว่า กรรไกร ผมเลือกกรรไกร มา เราจะเล่นนานกันเกินไปแล้วเพื่อน เราต้องมาตัดสินกันแล้วว่ะ ค้อน เชี่ยตื่นเต้นจัด เฮ้ย เอ้าเชี่ย ชิบหายแล้ว อย่านะ ยังรอด ยังรอดอยู่ ตอนนี้มีคนมามุงเราเต็มเลย ค้อนกับค้อน อุ้ย ชิบหายแล้ว เชี่ย เอาแล้วไงนนท์ โอ้ยยังรอด โอ้ ตึงมือเอาเรื่องเลยเว้ย ค้อน นี่ไง มาดิ มาดิ ก็มาดิ เผยสัญชาตญาณดิบของตัวเองมาแล้วครับ ไอ้ชี้ดวงมึงดีไปไหนวะฮัลโหล เชี่ย ครึ่งต่อครึ่ง นนท์ มาดิ กรรไกรกับกระดาษ มันคิดไม่ทัน มันไม่ได้ออกครับท่านผู้ชม ผมชนะ มา โอกาสมัน 70% ที่จะโดน มันจะโดนไหมดูดิ โดน ลาก่อนโบ See you again Goodbye ขอโทษนะโบ ถ้าโบดูคลิปนี้ผมขอโทษนะ ผมขอโทษจริงๆ ถ้าเพื่อนดูคลิปนี้อยู่ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ แม่งเอ้ย มันเป็นเพื่อนกับผมตั้งแต่เกมที่2 แต่ไม่รู้ว่ามันนับผมเป็นเพื่อนหรือเปล่านะ ผมไม่เอาแล้ว ผมไม่เอาแล้ว ผมไม่ละ ไม่เอาแล้ว พอ ไอ้นมมันพอแล้ว เกมจบแล้ว ผู้ชนะ ได้มา 450 โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมวันนี้เราเล่น Squid Game โอ้โหตื่นเต้นมากเลยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูหนัง Squid Game นะครับผมพิมพ์มาใน Netflix นะครับผมว่า Squid Game ซีซั่น2ซีซั่น2นี่คือ peak peak ของโคตร peak นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูโปรดไปดูกันด้วยนะครับผมอันนี้ผมก็ได้ดูมาแล้วนะดูปุ๊บแล้วมาเล่นโอ้โหมีความอินมากขึ้นท่านผู้ชมนะครับผมก็คือตอนนี้กำลังดังใน TikTok ก็คือนิ่งไว้เกมนี้ฉันเคยเล่นมาก่อนนะครับผมท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมเล่นในนี้แล้วก็ไปดูหนังแต่ผมแนะนำให้ไปดูหนังแล้วค่อยมาเล่นเกมนะครับผมคือมันตื่นเต้นมากผมไม่รอผมอยากคิดว่าถ้าผมอยู่ในเกมนั้นน่ะมันจะขนาดไหนวะโอ้โหตื่นเต้นมากครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าเราถึง 1,000 Subscribe ผมจะมีอะไรตื่นเต้นให้ท่านผู้ชมดูแน่และท่านผู้ชมจะเหลือเชื่อมากว่าผมจะทำอะไรสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บ